ครับและนี่ก็เป็นข้อสอบเนนะครับ แนวข้อสอบนะครับ ของข้อที่ 5 ในหมวดวิชากลุ่มวิชาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ แล้วก็ข้อ 5 นี้นะครับก็จะเป็นการ พูดเนื้อหาเกี่ยวกับการยืมค้ำประกันแล้วก็จำนำแล้วก็จำนองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูมาตราสำคัญกันครับว่ามีมาตราอะไรบ้าง สำหรับมาตราแรกที่เราจะไปดูกันนะครับก็จะเป็นมาตรา 643 นะครับกรณีผู้ยืมต้องรับผิดในเหตุทรัพย์สินสูญหายก็จะมีหลักอยู่ว่า ทรัพย์สินซึ่งยืมมานั้นผู้ยืมเอาไปใช้การอย่างอื่น หรือนอกจากการอันเป็นปกติแก่ทรัพย์สินนั้นหรือนอกจากการอันเป็นปรากฏในสัญญา หรือเอาไปให้บุคคลภายนอกใช้สอยหรือเอาไปไว้นานกว่าที่ควรจะเอาไว้ ผู้ยืมจะต้องรับผิดในเหตุทรัพย์สินนั้นสูญหายหรือบุบสลายและแม้จะเป็นเหตุสุดวิสัย นะครับเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าถึงอย่างไรอย่างไรทรัพย์สินนั้นก็คงต้องสูญหายหรือบุบสลายอยู่นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นมาตรา 686 อันนี้ก็มีการแก้ไขใหม่นะครับก็จะมีหลักอยู่ว่า เมื่อลูกหนี้ผิดนัดให้เจ้าหนี้มีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันภายใน 60 วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัดและแม้ไม่ว่ากรณีจะเป็นประการใดเจ้าหนี้จะเรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ก่อน ที่หนังสือบอกกล่าวจะไปถึงผู้ค้ำประกันมิได้นะครับ ต่อไปก็เป็นมาตรา 688 ข้อต่อสู้ของผู้ค้ำประกันที่จะเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก่อน มาตรา 689 ข้อต่อสู้ของผู้ค้ำประกันที่จะให้บังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินของลูกหนี้ก่อน ต่อมาก็เป็นมาตรา 690 ข้อต่อสู้ของผู้ค้ำประกันที่จะให้บังคับชำระหนี้เอาจากทรัพย์สินของลูกหนี้ที่ยึดไว้เป็นประกันก่อน แล้วก็เป็นมาตรา 691 กรณีผู้ค้ำประกันรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม ย่อมไม่มีสิทธิ์ยกข้อต่อสู้ตามมาตรา 688 689 แล้วก็ 690 นะครับ เป็นมาตรา 701 ผู้ค้ำประกันขอชำระหนี้เมื่อถึงหนี้กำหนดชำระ ถ้าเจ้าหนี้ไม่ยอมรับชำระหนี้ ผู้ค้ำประกันย่อมหลุดพ้นจากความรับผิด ต่อไปก็เป็นมาตรา 717 การจำนองย่อมครอบไปถึงบรรดาทรัพย์สิน ซึ่งจำนองหมดทุกสิ่ง แล้วก็มาตรา 719 การจำนองที่ดินไม่ครอบไปถึงโรงเรือน มาตรา 728 หลักเกณฑ์การบังคับจำนองต้องมีจดหมายบอกกล่าวไปยังลูกหนี้ให้ชำระหนี้ภายในเวลาอันสมควร ก็คือเมื่อจะบังคับจำนอง ผู้รับจำนองต้องมีจดหมายบอกกล่าวไปยังลูกหนี้ ให้ชำระหนี้ภายในเวลาอันสมควร ถ้าลูกหนี้ละเลยไม่ปฏิบัติตามคำบอกกล่าวผู้รับจำนองจะฟ้องคดีต่อศาล เพื่อให้พิพากษาสั่งให้ยึดทรัพย์สินซึ่งจำนองและให้ขายทอดตลาดก็ได้ ต่อไปก็เป็นมาตรา 733 บังคับจำนองได้เงินน้อยกว่าจำนวนเงินที่ค้างชำระ ลูกหนี้ ไม่ต้องรับผิดในส่วนที่ขาด หลักการก็จะมีอยู่ว่า ถ้าเอาทรัพย์จำนองหลุด และราคาทรัพย์นั้นมีประมาณต่ำกว่าจำนวนเงินที่ค้างชำระกันอยู่ หรือถ้าเอาทรัพย์สินซึ่งจำนองออกขายทอดตลาดใช้หนี้ และได้เงินจำนวนสุทธิน้อยกว่าจำนวนเงินที่ค้างชำระกันอยู่นั้น เงินยังขาดอยู่เท่าใด ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดในเงินนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูตัวอย่างข้อสอบกันเลยครับ สำหรับโจทย์ตัวอย่างในข้อ 5 นะครับ ก็จะมีอยู่ว่า นายขาวทำสัญญากู้ยืมเงิน 100,000 บาทจากนายดำ ตกลงให้คิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 18 ต่อปี นายดำบอกให้นายขาวลงชื่อในสัญญากู้ยืมเงิน ที่ยังไม่มีการกรอกข้อความใดๆ โดยอ้างว่ายังยุ่งอยู่ นายขาวยินยอมเนื่องจากต้องการเงิน มีนายเขียวเป็นผู้ค้ำประกัน ตกลงยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม ต่อมานายดำได้กรอกจำนวนเงินในสัญญากู้ยืมเงินดังกล่าว 100,000 บาท และ กรอกว่านายขาวยอมให้คิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 18 ต่อปี เมื่อครบกำหนดนายขาวไม่มีเงินชำระ จึงโอนกรรมสิทธิ์ ในรถยนต์ตีราคาตามราคาท้องตลาด ซึ่งมีมูลค่าชำระหนี้ต้นเงินพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 18 ต่อปี พอดีให้แก่นายดำ แต่นายดำกลับนำสัญญากู้ยืมเงินดังกล่าวมาฟ้องให้นายขาวผู้กู้ และนายเขียวผู้ค้ำประกันรับผิดชำระ ทั้งต้นเงินและก็ดอกเบี้ย โดยอ้างว่านับแต่ทำสัญญานายขาวไม่เคยชำระหนี้แก่นายดำเลย นายขาวและนายเขียวให้การและฟ้องแย้งว่า สัญญากู้ยืมเงินตามฟ้องเป็นสัญญาปลอม ก็ขณะที่นายขาวลงชื่อสัญญาดังกล่าว ยังไม่มีข้อความใดๆ และนายขาวชำระหนี้ทั้งหมดไปแล้ว นอกจากนี้นายดำ ยังคิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด แต่นายขาวเป็นเพียงชาวบ้านไม่ทราบกฎหมายและชำระให้ไป ขอให้ยกฟ้องของนายดำ และขอให้นายดำ คืน ราคารถยนต์ส่วนที่เป็นค่าดอกเบี้ยที่ชำระไปแล้วทั้งหมด เพราะข้อตกลงให้คิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 18 ต่อปีเป็นโมฆะ ทีนี้ก็ให้เราวินิจฉัยว่านายขาวและนายเขียวต้องรับผิดต่อนายดำตามคำฟ้องหรือไม่เพียงใด และนายขาวสามารถเรียกคืนค่าดอกเบี้ยที่ชำระไปแล้วทั้งหมดตามฟ้องแย้งได้หรือไม่ แล้วเดี๋ยวลองเขียนคำตอบลงไปกด stop แล้วก็ไปดูเฉลยกันเลยครับ และสำหรับเฉลยในข้อนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ว่าสำหรับนายขาวนั้นแม้กระทำ ขณะทำสัญญากู้ยืมเงิน ยังไม่มีการกรอกข้อความลงในสัญญานะครับ แต่เมื่อนายขาวกู้ยืมเงินจากนายดำจริง และนายดำก็กรอกจำนวนเงินตามที่มีการกู้ยืมเงินกันจริง การกรอกข้อความหลังจากที่นายขาวลงลายมือชื่อในสัญญากู้ยืมเงินแล้ว ไม่ทำให้สัญญาดังกล่าวเป็นเอกสารปลอม จึงเป็นการกู้ยืมเงินที่มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อนายขาวผู้ยืม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 653 วรรค 1 นายขาวจึงต้องรับผิดชำระหนี้เงินกู้จำนวนเงินดังกล่าว ตามคำพิพากษาฎีกาที่ 5685/2548 แต่การที่ในสัญญาระบุให้คิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนั้น ดอกเบี้ยตกเป็นโมฆะตามมาตรา 654 และพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพ.ศ. 2475 มาตรา 3 ส่วนหนี้ต้นเงินยังสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็มาจากคำพิพากษาฎีกาที่ 1913/2537 เมื่อนายขาวชำระหนี้เงินกู้ดังกล่าว ด้วยการโอนรถยนต์ให้แก่นายดำอันเป็นการชำระหนี้อย่างอื่นนะครับตามมาตรา 321 มิใช่กรณีตามมาตรา 653 วรรค 2 แม้ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ให้ยืม ก็รับฟังว่าชำระหนี้ ได้ทำการชำระหนี้แล้ว ตามคำพิพากษา 1178/2510 และหนี้นั้นย่อมเป็นอันระงับ นายดำไม่มีสิทธิ์เรียกให้นายขาวชำระหนี้ และนายเขียวผู้ค้ำประกันย่อมหลุดพ้นจากความรับผิด เนื่องจากหนี้ที่ตนค้ำประกันอยู่ระงับไปแล้ว ส่วนฟ้องแย้งของนายขาวนั้น เมื่อหนี้ค่าดอกเบี้ยที่นายขาวชำระไปแล้วทั้งหมด เป็นการ คิดเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดซึ่งตกเป็นโมฆะ จึงถือได้ว่าเป็นการชำระหนี้ตามอำเภอใจ หรือชำระด้วยความสมัครใจ โดยรู้อยู่แล้วว่า ตนไม่มีความผูกพันที่จะต้องชำระตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 407 จึงไม่มีสิทธิ์เรียกคืนนะครับ อันนี้ก็ยึดตามคำพิพากษาฎีกาที่ 6223/2544 แล้วก็ 1759/2545 นายขาวจึงไม่สามารถเรียกคืนค่าดอกเบี้ย กรณีที่ได้ชำระไปแล้วทั้งหมดตามฟ้องแย้งได้